ที่ผมชอบสุดก็คือเนี่ยเรื่องของการล็อกฝาท้ายเราทำมาให้เลยนะ ก็คือในเรื่องของการล็อกฝาท้าย ประโยชน์ของมันเนี่ยนะฮะเราก็พูดกันตามตรงเลยว่ามันลดโอกาสการโดนโจรกรรมเรื่องของไฟท้ายได้ เนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายได้ปุ๊บเนี่ยนะเราขันน็อตสองตัวเนี่ยเราสามารถเอาไฟท้ายออกได้เลยไฟท้ายเนี่ยเบิกใหม่ก็ต้องมีคู่เป็นหมื่นอ่าบางทีเขาก็พูดตรงๆว่า โจรกรรมไปเพื่อไปขายในตลาดมืดอีกทีหนึ่งนะเก๊ะเยอะนะผมชอบเพราะหลายๆค่ายตรงนี้เขาจะไม่ทำเป็นเก๊ะ นะเขาจะปิดทึบไปนะแล้วก็มีแค่แอร์แบ็กแล้วก็มีแค่เก๊ะล่างนะผมว่าเก๊ะเยอะๆอย่างเงี้ยดีเก็บของได้เยอะดีเวลาเราอยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราอยู่บนรถกระบะเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวนี้มันไฮเทคมากๆนะ สวัสดีครับผมวริณทีอ้างอธิการกูลนะฮะหรือก๋วยจั๊บนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายบริษัท Mitsu Best Auto RANGSIT KLONG2 นะวันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะ Mitsubishi All New Triton นะครับผมตัวสี่ประตูนะฮะตัวนี้เรียกว่าตัว Ultra หรือพูดง่ายๆว่าก็เป็นตัวท็อปสุดแล้วกันนะฮะถ้าเราไม่นับในเรื่องของที่เป็น Athlete นะเพราะ Athlete จะเป็นตัวแต่งอันนี้ก็เป็นตัวท็อปของรุ่นสี่ประตูนะครับมากับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมหก speed นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเลยนะก็เดี๋ยวจะพารีวิวรอบคันแล้วกันนะ จริงๆตัวนี้ผมบอกตรงว่าออปชั่นครบมากนะก็จะมาในเรื่องของเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังนะฮะระบบเตือนกันชนระบบช่วยเบรกกล้องสามร้อยหกสิบคือเป็นกระบะสี่ประตูที่ตอนนี้ได้รับการเคลมว่ากล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยชัดที่สุดแล้วนะกล้องรอบคันเนี่ยชัดมากๆตัวนี้มาพร้อมไฟหน้านะฮะ เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกที่เป็นตัว แอล อี ดี ด้วยนะครับผมนะฮะ Daytime Running Light ครับผมไม้ครบเลยนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วสวยๆแบบนี้เลย ภายในเนี่ยนะฮะสำหรับเบาะผู้ขับขี่เนี่ยนะฮะก็จะมาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้า นะ เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ยังมีตัวดันหลังด้วยนะเพื่อหาจุดระดับการขับของที่เหมาะสมของผู้ขับขี่แต่ละท่าน ผมชอบมากเลยนะตัวดันหลังเนี่ยมันช่วยลดอาการเมื่อยล้าได้พอเราขับไปสักพักหนึ่งนะเดินทางไกลนะแล้วก็ดันหลังไปดันหลังมานะเพื่อให้หาองศาในการแบบปรับสรีระนะผมให้มันลดอาการเมื่อยล้าตัวนี้มันก็จะมาพร้อมระบบ push start เลยนะกุญแจแบบ keyless นะครับผมอ่าหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ touch screen ใหญ่มากนะฮะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็การปัดน้ำฝนนะก็มีระบบออโต้ด้วยนะครับผมจริงๆนะผมอยากจะบอกว่ากระบะ All New Triton ของเราตัวนี้นะฮะให้ feeling ความรู้สึกที่เหมือนกับรถ เก๋งมากเลยนะคือเข้าไปในห้องโดยสารเนี่ยพูดง่ายๆว่าแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นรถกระบะดูฮะมันใหญ่มากตัวเบาะเนี่ย เขาทำมาดีมากเลยผมบอกตรงนะปีกเนี่ย ทำมารับรับสรีระน่องเนี่ยทำให้เวลานั่งเนี่ย มันลงไปเนี่ย แล้วมันกระชับมากมันนั่งแล้ว feel มันดีมากเนี่ยแอร์หลังก็มีแล้วก็ยังมาพร้อมช่องชาร์จนะที่มีทั้ง Type C ยู เอส บี ดีมากเลยสำหรับรถกระบะคันหนึ่งที่แบบเราจะใช้เดินทางขนของก็ได้หรือจะใช้ feeling เดียวกับรถเก๋งทั่วไปก็ได้เพราะว่าเวลาเราอยู่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราอยู่บนรถกระบะเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวนี้มันไฮเทคมากๆสมมติว่ากรณีมีบุตรเนี่ย นะฮะ แล้วก็มีจุดยึด ISOFIX เนี่ยสามารถวางคาร์ซีทได้สองตำแหน่งเลยนะระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันนะฮะใช้งานได้จริงมันมีอยู่จุดหนึ่งที่หลายๆแบรนด์ไม่มีแต่เรามี นะฮะ ลูกค้าเห็นไหมฮะเราเปิดฝาท้ายได้ปกติใช่ไหมฮะ แต่เราทำมาให้เลยนะ ก็คือในเรื่องของการล็อกฝาท้าย ประโยชน์ของมันเนี่ยนะฮะเราก็พูดกันตามตรงเลยว่ามันลดโอกาสการโดนโจรกรรมเรื่องของไฟท้ายได้ นะฮะเพราะว่าหลายๆค่ายเนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายได้ปุ๊บเนี่ยนะเราขันน็อตสองตัวเนี่ยเราสามารถเอาไฟท้ายออกได้เลยไฟท้ายเนี่ยเบิกใหม่ก็ต้องมีคู่เป็นหมื่นอ่าบางทีเขาก็พูดตรงๆว่า โจรกรรมไปเพื่อไปขายในตลาดมืดอีกทีหนึ่งนะเนี่ยเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดเลยนะฮะ แล้วก็ยังมากับกล้องถอยหลังนะฮะจริงๆมันเป็นกล้องสามร้อยหกสิบเลยที่ผมชอบสุดก็คือเนี่ยเรื่องของการล็อกฝาท้ายลองมาดูฝั่งผู้โดยสารบ้างนะมีเก๊ะให้ถึงสองเก๊ะเลยนะฮะเก็บเอกสารเก็บอะไรเนี่ยดู นะฮะวางโทรศัพท์ก็ได้ตัวนี้มีชาร์จ wireless ด้วยนะนะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะวางโทรศัพท์แล้วชาร์จได้เลยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะชาร์จโทรศัพท์เอาวางตรงนี้ก็ได้นะอีกคนหนึ่งนะชาร์จสาย เก๊ะเยอะนะผมชอบเพราะหลายๆค่ายตรงนี้เขาจะไม่ทำเป็นเก๊ะ นะเขาจะปิดทึบไปนะแล้วก็มีแค่แอร์แบ็กแล้วก็มีแค่เก๊ะล่างนะผมว่าเก๊ะเยอะๆอย่างเงี้ยดีเก็บของได้เยอะดีนะเวลานั่งเป็นไง feeling ผมชอบผมชอบตรงที่ว่าการใช้งานเวลาเข้ามาในห้องโดยสารสำหรับรถคันนี้ มันจะไม่เหมือนรถกระบะอีกต่อไปมันให้ความรู้สึกที่มันเหมือนรถเก๋งมากมาดูใต้ฝากระโปรงหน่อยนะของเรา การเก็บงานการจัดระเบียบเป็นไงฮะ เรียบร้อยสะอาด นะฮะ ตัวเนี้ยนะฮะที่ผมบอกว่าเราเป็นทำมาใหม่ละก็คือตัวหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเกียร์หก speed นะฮะ ใช้งานได้อย่างประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็เดินทางไกลไม่เหนื่อยนะขับดีตอนนี้ก็จะมีแคมเปญพิเศษนะ สำหรับลูกค้าข้าราชการนะฮะลูกค้าพนักงานเงินเดือนเนี่ยทักมาสอบถามได้นะฮะทำฟรีดาวน์ได้ผ่อนไม่แพงด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Mitsubishi All New Triton Double Cab Ultra Auto ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมยังไม่รวมค่าสีนะสีที่จะเสียค่าใช้จ่ายก็มีแค่สีขาวมุกสีเดียวนะแต่เราก็มีสีให้เลือกอีก ตั้งสี่สีเลยนะครับผมอ่าก็ยังไงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแคมเปญดีๆเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำนะฮะหรือว่าจะเป็นออกรถศูนย์บาทนะครับผมนะผ่อนกันยาวๆนะเจ็ดปีก็ทำได้เช่นกันนะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ